ครูไม่หนักใจหรอกลูก เพราะว่าครู พร้อมสอนอยู่แล้วแหละ
ครูเจอมาเยอะกว่านี้ครูเจอมาเยอะกว่านี้
อย่า
เอาให้บอก มาถึงจับซิทอัพก่อนเลยนะ
ได้เลยครับ
เออแล้วกิจผอมนะกิจจะหล่อมากเลยจริงๆนะ จะหล่อมาก
เห็นกินจับซิทอัพเป็นจับตู้ไงไมโครเวฟหมดเลยไม่เห็นจับเลย
โอเค
ค่ะ
ก็
เรียบร้อย
รับประทานอาหารกันตาม
ก็พรุ่งนี้
อัธยาศัย
พร้อมเรียน พรุ่งนี้จะสนุกมากค่ะ ไม่เป็นไรลูก
เลยครับ
ไม่ขาหมูเขาอยู่ตรงนั้นปะ
กิน
กินเลยคะเราหนูจะไปเวฟ
มีที่ซิทอัพไหม แบบเป็นกระดานอย่างเงี้ยเหรอที่แบบ
กล่องนั้นค่ะ
ไม่มี
bye bye แล้วเจอกันค่ะ
กุลาสวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้ว พี่รักสวัสดีค่ะ
ออกข้างไหน
ออกทางไหน
เออ อันนี้ไงก็ให้กินด้วยกัน
นั่งด้วย
ให้กิน
พี่ทีระวังนะ ขึ้นมาปะคะนั่งง่ายกว่าไหม
ได้ เปิดที่นี่เปิดให้ อร่อยมาก
แน่มีขาหมูใช่ไหม
ใช่สุดๆ ปุดๆเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยมันแข็งอยู่เลย
ต้องใส่กี่นาที
อ๋อยิ่งแข็งอยู่
อุ้ยเขาเวฟแล้ว
มันร้อนมันอุ่นแล้วแต่ว่ายังมันพี่แม็กขอโทษนะคะหยิบน้ำขวดกลาง
เวฟอีก
ไม่
ชิมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวขวดกลางเออ
เวฟอีก
เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย
นี่มันส้มอันนี้ต้อง
โหด
แล้ว
แสดงว่านี้อุ่นแล้วดิก็คือไม่ก็ต้องเวฟอีกสองจาน
ไม่ใช่อันนี้มัน
เรากำลังหาอะไรต่อ
น้องอุ่นมาพี่ก็กินด้วย
ไม่ใช่แล้วอันฝั่งนั้น
มันนี่ไปแล้ว
แล้วฝั่งนี้นะคะ
กินได้แล้วกินได้แล้ว
อร่อยนะเอาแกะเลยเลยจะได้กินด้วยกันไง
นี่ไง
เผ็ดไม่น่าเชื่อ
ด้วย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 
ไปหาข้าวเปล่าเลยดิประเด็นนะไปหาข้าวเปล่า
หาหมู
นี่อะไรอ่ะ นี่ก็ขาหมูไม่ใช่เหรอคะ
เป็ด
อ๋อ
เปิดกินเลยลูก
นี่เรากินชิ้นนี้เลยนะ
กินไปเลย
กระดาษทิชชู่มัน
ห้องน้ำไงหนู
ใช้อันนี้ไปก่อน
ใช้ได้ใช้ได้
เอาอะไรดีอ่ะ
นี่หมูอยู่ไหนนะ
คืออะไรนะคะมันคือมันละลายแล้วใช่ไหม ระเหยไปแล้วใช่ไหมอันไหนอร่อยกว่ากันอ่ะคุณยาย
หมดเลยอร่อยหมด มันก็อันเดียวกัน
เออ
เหลือให้เราทั้งสองชิ้นนี่ไงกันนั่นเนี่ย
มาเยอะแล้วเลือกไม่ถูก
โอ้ย นี่ไงมันมีน้ำ เขาไม่ได้ตั้งใจนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจดามฉันไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว เคลียร์คืนนี้เคลียร์
ดำตามแม่ แม่พาดำ
เห็นแม่นิวป่ะเห็นพี่นิวป่ะขาวก็ไอคนที่หัวละล้นไม่ใช่พี่นิวแท้ๆนะเป็นพี่เขยแต่หนูอยากเข้าใจผิด
มีแล้ว
แต่พี่นิวสองคนขาวจะว่าเลย
อันนี้อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เอามากินดิ
กินเลยกินเลยไม่ใช่
มาแม็กมากินเร็ว
เราจะมี เมนล้างจานความสะอาดกันเปล่า
ก็ดีนะ
เราจะตกลงกันเลย เหมือนหัวหน้ารุ่น
ดูเพลงหนูไหม
หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละสัปดาห์หาผู้นำของสัปดาห์นั้นไป เอาว่า
ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ย งานเข้า ตลกวิกแรกหนูขอ
สัปดาห์แรกเราจะเสนอใครเป็นเสมือนผู้นำหรือตัวแทนของรุ่น AF6 ดีครับ
พี่กิต
พี่กิต
กับพี่นาลี
หน้าที่ตรงนี้บางทีก็แบบว่าสมมุติว่าสัปดาห์นี้แล้วครูบอกว่า สมมุติเป็นกิจครูบอกว่ากิจสัปดาห์นี้กิจต้องคอยดูให้คนเข้านอนอย่างรวดเร็วนะกิจต้องคอยดูให้เขาตื่นนะ กิจจะต้องคอยดูว่าแบบทุกคนพร้อมไหมหรือใครป่วยใครไม่สบายมีปัญหากิจก็จะเป็นคนที่จะมาคุยกับครูหรือเหล่าเทรนเนอร์ทั้งหลาย
เป็นหน้าที่นั้นก็กิจเป็นตลอดเถอะครับ แล้วปลุกเขาด้วย ลำบากเหลือเกิน
พี่กิตก็ต้องไปนี่
ได้แล้วตรงนี้
ไหมใครเห็นด้วยรับรองกิจยกมือขึ้น
คุณแจซอนไม่เข้าใจ
เห็นด้วยอะไรนะคะ
เห็นด้วยว่าให้พี่กิจเนี่ยเป็นเสมือนในสัปดาห์นี้เป็นตัวแทนของรุ่น เหมือนเป็นหัวหน้าที่จะคอยดูแลน้องๆดูแลเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆที่ครูฝากไว้ จดชื่อคนคุยเลย เหมือนตอนป .6
อ่านเอ้า อร่อยไหม
กะเพราใครคะ
ของผม
เอามาจากตู้ไหนฮะ
ใช่ครับจากตู้ไหน
ถ้าตู้
ของเรา
ถ้าของครูตู้ขวายังไม่เสร็จ
ของเราใช่
เลือกเขาแล้วก็เชื่อฟังเคารพเขาด้วยนะ
เพราะฉะนั้น
ไม่ของครูกำลังอยู่ในนู้นแล้วค่ะลูก แต่มันยังไม่เสร็จ
อร่อยทุกอย่างนะ
ไม่เป็นไรนั่งไป
ดูโหด
ไม่
ชิมไม่เลือก
ตรงนี้นะ
อุ้ยเราลืมของแล้ว
คือมันเรียกจานเหรอ ครบสูตร
เราว่าเรา rotate ใส่นี้อ่ะ เราจะได้ไม่ตักเป็นบุฟเฟ่ต์ all you can eat ไม่เอาออกหนู
กลัวเป็นรอยอ่ะ
ก็กินไม่ใช่อะไรให้ฟังยัง อะไร นี่คุณจะตอนกับอีกออกมาไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ตรงโน้น
เรื่องเก็บจาน
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กับเก็บขยะเนี่ยแม้ว่าแบ่งเป็นวันละสองสองดีไหม
ได้
สองคนไปล้างจานและอีกสองคนช่วยเก็บจานเก็บขยะ
นี่ก็ช่วยเลยเฮ้ยเปิดยังไง
เพราะว่าจริงๆแล้ว ขยะเนี่ยบางทีมันก็ไปเกิดตามห้องเรียนบ้างมุมที่เราไปซ้อมกันบ้างห้องน้ำบ้าง
ตั้งใจแกล้งสองคนแบบเนี่ยพี่จะปิดแล้วนะถ้าไม่ออกมาปึ้งพอปิดปุ๊บก็แบบเอ้ยไม่เราสองคนก็กลับแบบว่า ทานดึงกับพี่ทีอะไรเงี้ยพี่ทีก็แบบว่า
รวมเป็นวันละสี่
ใช่ครับ
พอพี่ทีปล่อยออกมาก็มันเขาก็ไม่ได้ดันอยู่เลยแต่มันก็เปิดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจมันเปิดไม่ได้ก็เลยดึงตับปึ๊บมันก็ไม่เปิดก็เลยแบบ สรุปต้องใช้ไอ้นี่จี๊ดๆอ่ะมันถึงจะเปิด
อ่ะสองท่านนี้เสนอเรื่องเวรเกี่ยวกับเรื่องดูแลเรื่องการล้างจานและการทำความสะอาด เชิญเลยครับ
ครับเสนอว่าเป็น2-2นะครับคือว่าทีมหนึ่งมี2คน คือทีมหนึ่งเป็นทีมล้างจานอีกทีมหนึ่งเป็นทีมเก็บกวาด วันละสรุปแล้ววันละ4คน
เรียงวีไปเลย
เพราะว่าเรา
เก็บกวาดก็เก็บขยะ
แต่คือเนื่องจากว่าผู้ชายมันมีทั้งหมด5คนใช่ไหมแต่ผู้หญิงมี7เพราะฉะนั้นทีมเก็บกวาดอ่ะจะต้องมีผู้หญิงกับผู้ชาย ทุกวันแต่ว่าทีมล้างจานอาจจะมีซ้ำหรือว่าอะไรยังไงก็ได้ เพราะว่าต้องผู้หญิงต้องมีไปเก็บ
ดีดีดีหนุกดี
เรื่องน้ำผู้หญิงด้วย
จะได้ไม่ต้อง
แต่อยากจะบอกว่าถ้า ก็อย่าคิดว่าเขาเป็นหน้าที่ก็ยัดให้เขาอย่างเดียว
ช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยไป
แต่ถ้าอะไรขาดเหลือก็เก็บตกไป
หนูเขียนตารางให้ไหม
เขียนตารางด้วยเดี๋ยวซ้ำ
เดี๋ยวหนูไปเขียนให้คืนนี้
ต้องบอร์ด
นี่ตาราง
นี่บอร์ดนี้
นี่นะ มีมาให้แล้ว
สบายแล้วใช่ไหมเก็บวันทั้งที่เนี่ย
เอาเรื่องวีดีกว่า
ก็นี่ไง
เอาไปทีละวีคเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
เดียวอ่ะ
พูดแล้ว
พร้อมกันอ่ะ
ก็หนูก็เขียนจันทร์ถึงศุกร์ก่อนนะลูกแล้วก็แบ่งเป็น2ช่องช่องหนึ่งเป็นช่องล้างจานกับอีกช่องหนึ่งเป็นช่อง เก็บกวาดขยะอะไรเงี้ย
วีเอาเนาะจะได้ไม่ต้องนั่ง
ขาจานนี้
ขาหนู
ขาหนู
แอน เพลงเต็มเลย
คือไม่ใช่อะไรแอบหันไม่เห็นพอดีไงเห็นตอนเหวอพอดีเลย
เปิดแล้วตอบนะ
ค่ะมันก็จะมีอย่างนี้ก็ได้ลูกก็สมมติว่าไอ้ช่องนี้เป็นล้างจานช่องนี้เป็นเก็บกวาดนะหนูก็แบ่งไปแล้วตรงนี้หนูก็ทำจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
โอเค
อาทิตย์ด้วย